灵动的大眼睛，高高的俏鼻尖，浓密的眼睫毛让它扎进你心间，想贴贴，慢慢对你贴贴，让你感受我。
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือส้มกับภาษาจีนติดปีก คลิปนี้เป็นยังไงคะ เพลงเมื่อกี้เพราะไหมน่ารักด้วยเนาะบอกแล้วค่ะ เรียนภาษาจีนกับเหล่าซือส้ม เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันที เพราะว่าเหล่าซือจะหาคลิปสนุกๆ แล้วก็มาสอนให้เพื่อนๆ เข้าใจภาษาจีนได้ง่ายขึ้นค่ะอ้อก่อนจะไปดูความหมายของเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ จากคลิปเพลงน่ารักน่ารักเมื่อกี้สิ่งที่เราจะได้เรียนคือ อวัยวะบนใบหน้าค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องหูตาจมูกธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ เรียนกับเหล่าซือส้มไม่มีธรรมดาค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกก่อนนะคะ ที่เขาบอกว่าลิงต้องเตอต้าเหยียนจริง ลิงต้องนะคะก็คืออะไรที่มันแบบกลิ้งไปกลิ้งมา ยุกยิกลุกลิกนะคะ ส่วนต้าเหยียนจริงก็คือตาโตโต ทีนี้ลิงต้องเตอต้าเหยียนจริงเอามารวมกันก็คือ ดวงตาอันกลมโตสดใสกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคำศัพท์คำที่สองนะคะเกาเกาเตเชี่ยวปีเจียน เกาเกาเนี่ยปกติจะแปลว่าสูงสูงถูกไหมคะ แต่เอามาใช้กับปีเจียน ปีเจียนก็คือสันจมูกหรือว่าดั้งนั่นเอง เกาเกาเตอะเชี่ยว มีคำว่าเชี่ยวด้วยนะคะ เชี่ยวเนี่ยก็คืออะไรที่มันเด้งเด้งโค้งโค้งงองงอนะคะ ทีนี้รวมกันเกาเกาเตอะเชี่ยวปีเจียนก็คือจมูกสันเป็นคมโด่งงอ นี่คือแบบจมูกในฝันเลยนะ ว่าแล้วเนี่ยต้องพิจารณาแล้วว่าควรจะไปทำจมูกดีหรือเปล่า เพื่อนๆว่าไงคะ ส่วนน้องมีแต่เหยียนเจียเหมาปิ้งปิ้งปิ้งคืออะไรเอ่ย มาดูคำว่าเหยียนเจียเหมาก่อนนะคะ เจียเหมาก็คือขนตานั่นเอง ทีนี้หนงมี่นะคะหนงก็คือหนาหนาสำหรับผู้หญิงที่มีขนตาแบบหนานุ่มนะคะ เราก็จะเรียกว่าหนงมี่เตอเหยียนเจียเหมานั่นเอง ทีนี้ค่ะ ลักษณะเป็นไงคะ ดวงตากลมโตแวววาว สันจมูกโด่งเป็นคมแบบนี้แล้วก็ขนตาหนานุ่ม ไอลักษณะแบบเนี้ยมันช่างโดนใจจริงๆ เหมือนกับเนื้อเพลงเลยค่ะที่บอกว่าร่างทาจ้าจิ้นหนีซินเจียนนะคะร่างทาทาในที่นี้ก็คือลักษณะทั้ง3อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะให้ทั้ง3อย่างเนี่ยทำไมคะจ๋าปกติจ๋าตัวนี้จะใช้กับดวงตานะคะจ๋าเหยียนก็คือปิ้งปิ้งกับพริบตาแบบนี้ทีนี้จ๋ากระพริบทีเดียวจิ้นเข้าจ๋าจิ้นกระพริบปุ๊บเข้าไปหนีซินเจียนนี่ก็คือคุณซินก็คือหัวใจเจียนก็คือระหว่างข้างในนะคะรวมแล้วประโยคนี้ก็คือการที่ฉันตาโตจมูกโด่งแล้วก็ขนตาหนานุ่มเนี่ยพอฉันปิ้งทีเดียวเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในใจของเธอเลยพอเข้าไปในใจแล้วนะคะอยากจะเสียงเย้าเทียเทียเสียงเย้าเทียเทียบอกเลยนะคะว่าคำว่าเทียเทียเนี่ยน่ารักมากใครใช้ไม่เป็นเนี่ยถือว่าเอาสุดๆไปเลยนะคะเทียตัวนี้ปกติแปลว่าแปะนะคะเช่นแบบว่าเอากระดาษมาแปะที่กำแพงแบบนี้นะคะหรือว่าแปะโพสต์อิทแบบนี้เนี่ยก็คือเทียทีนี้ค่ะเทียแปะติดกันไง ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันตัวติดกันหรือว่าเพื่อนกันใกล้ชิดสนิทกันนะคะก็สามารถใช้คำว่าเทียเทียคำนี้ได้เลยนะคะเนี่ยอย่างในเนื้อเพลงบอกว่าเสียงเยาเทียเทียก็คือแบบอยากจะแนบชิดกับเธอมันมันตุ้ยหนีเทียเทียมันมันก็คือค่อยๆนะคะตุ้ยหนีเห็นไหมคะกับเธอเทียเทียก็คือแบบค่อยๆขยับเข้าไปชิดติดกับเธอเนี่ยค่ะเราชื่อเอาตัวอย่างแชทมาให้ดูด้วยนะคะว่าเขาใช้กันยังไงไอ้คำว่าเทียเทียเนี่ยตรงนี้เขาพูดว่า宝贝想你了怎么办 baby คิดถึงเธอแล้วทำยังไงดีเขาก็ถามกลับว่า怎么办อ่ะเราจะทำยังไงล่ะส่งสติกเกอร์มาค่ะเทีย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 ขอชิดหน่อย เห็นไหมล่ะคะเป็นอย่างที่เราชีบอกเลยเพื่อนๆฟังเพลงนี้จบแล้วเพื่อนๆได้คำศัพท์ที่เอาไปใช้จริงได้เยอะเลยสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะเราก็จะมีคำว่าเหยียนจิ้งที่แปลว่าดวงตานะคะส่วนดั้งจมูกหรือว่าสันจมูกเราจะเรียกว่าปีเจียนนะคะแล้วก็ขนตาเราจะเรียกว่าเหยียนเจียเหมาหรือว่าเจียเหมาแบบนี้ก็ได้ค่ะและก็คำศัพท์ที่สุดฮิตที่สุดตอนนี้เอาไว้ไปพูดกับคนที่เราอยากแนบชิดด้วยก็คือคำว่าเทียเทีย หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน
灵动的大眼睛，高高的俏皮肩，浓密的眼睫毛让它扎进你心间，想贴贴，慢慢对你贴贴。